ของคุณสมรักคำสิงห์ครับไม่ได้โม้เลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นข่าวเป็นคราวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าบอกว่ามีหญิงคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าได้รับโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็สามารถได้ในราคาถูกและเอาไปจำหน่ายได้คุณสมรักและก็เพื่อนในวงการมวยด้วยกันเนี่ยแหละครับแล้วคนรู้จักเนี่ยก็รวบรวมเงินกันมาเอาเงินไปซื้อโควต้านี้ปรากฏว่ารอบแรกได้รอบหลังไม่ได้ตอนนี้เงินติดค้างอยู่ประมาณสิบเอ็ดล้านกว่าบาทนะครับล่าสุดตำรวจกองปราบจับตัวหญิงรายนี้ได้เรียบร้อยครับ ตำรวจกองปราบควบคุมตัวนางปารมีอายุหกสิบห้าปีท่านเนี่ยแหละครับ ได้ที่ย่านบางกะปินะครับหลังจากที่ถูกหมายจับของศาลแขวงดุสิตในข้อหาจ่ายเช็คเด้ง ซึ่งหมายจับนี้ครับเป็นหมายเดิมที่ถูกผู้เสียหายคนอื่นแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้นะครับที่สน.สำราญราษฎร์เพราะว่าก็ถูกหลอกขายในคดีลอตเตอรี่เช่นเดียวกันนะครับ ไปตรวจสอบประวัตินางปารมีไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาขนาดที่ว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วมีหมายจับเกี่ยวกับความผิดพรบเช็คแล้วก็คดียักยอกรวมทั้งหมดเก้าหมายจับ แต่หมายจับทั้งเก้าเนี่ยขาดอายุความไปแล้วห้าหมายจับนะครับนั่นแสดงว่าเธอยังหลุดรอดลอยนวลแบบนี้ได้เนี่ยเพราะเนื่องจากว่าการแจ้งความไม่เป็นผลกับเธอเท่าไหร่นะฮะ
ครับ ติดตามไม่ได้ ไม่มีความคืบหน้า
ครับคุณปารมีเองก็ให้การว่าไม่ได้มีเจตนาโกงเงินคุณสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยโอลิมปิกเหรียญทองของเราเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันติดปัญหาบางอย่างทำให้การจัดหาโควต้าลอตเตอรี่เนี่ยจัดหามาไม่ได้และเธอก็พยายามทวงเงินหาเงินมาคืนแต่ก็ไม่ครบนะครับแต่ว่าพอตำรวจไปสืบสวนพบว่านางปารมีเนี่ยเป็นตัวการเป็นตัวการใหญ่เลย
ครับ
ในกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นซื้อขายลอตเตอรี่มีผู้เสียหายเคยเข้ามาแจ้งความแล้วหลายต่อหลายคนแต่ก็จะใช้วิธีเดียวกันนี่แหละครับคือจ่ายเช็คเด้งเพื่อหลบเลี่ยงการถูกดำเนินคดีอาญามาตลอดเวลานะครับ
อืม
ส่วนกรณีของคุณสมรักคำสิงห์เนี่ยนะครับ ที่มีกลุ่มตัวเองพร้อมกับเพื่อนคนสนิทในวงการกีฬาเนี่ยก็นำเอาเงินไปร่วมลงทุนซื้อโควต้าลอตเตอรี่จากนางปารมีเช่นเดียวกันซึ่งนางปารมีเขาอ้างกับคุณสมรักว่าเป็นยี่ปั๊วขายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถจัดหาลอตเตอรี่ให้ได้ในราคาต่ำกว่ายี่ปั๊วที่หน้าสำนักงานสลากซะอีก แล้วก็ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับครั้งแรกเนี่ยได้ลงทุนไปสิบล้านบาทครั้งนั้นได้ลอตเตอรี่จริงๆนะฮะ พอครั้งต่อมาลงทุนเพิ่มมากขึ้นเพราะเห็นว่าเออ
ได้จริง
ได้เงินจริงๆได้ลอตเตอรี่จริงๆนะครับก็เลยลงทุนเพิ่มจากสิบล้านเป็นห้าสิบล้านครั้งที่สองเนี่ยแหละครับมีปัญหา
ครับ
เดือนพฤษภาคมครับไม่ได้ลอตเตอรี่ทวงถามไปก็บ่ายเบี่ยงอ้างว่ากำลังกับประสานกับนายทุนดำเนินการเอาเงินมาคืนให้ แล้วก็มีการทยอยชดใช้ความเสียหายห้าสิบล้านเนี่ยจ่ายมาเรื่อยๆครับเหลือยอดติดค้างสุดท้ายอยู่ตอนนี้อีก สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทคุณสมรักเองก็เคยขู่แล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องตำรวจนะให้เอาเงินมาคืนก็มีการจ่ายเช็คออกมาครับซึ่งเช็คนั้นก็เป็นเช็คเด้งเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดกองปราบปรามเรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยววันนี้ครับพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดจะเรียกผู้เกี่ยวข้องอีกเจ็ดคนมาสอบปากคำเพิ่มเติม เอาละครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คลี่คลายลงไประดับหนึ่งอย่างน้อยก็จับตัวผู้ดำเนินการได้เรียบร้อยนะครับคือนางปารมีนั่นเองครับ